It's hard to breathe with this weight on my shoulders. There's something dragging me down in this life.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมหมอแมวในช่อง DOCMAW แบ่งปันและในวันนี้เราอยู่กับ iPad ตัวใหม่ของผมนะครับนั่นก็คือ iPad Air4 นะครับซึ่งตัวนี้เป็นรุ่น 256 กิกนะครับและสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการต่อเมาส์เข้ากับ iPad Air4 นะครับหรือ iPad Pro นะซึ่งเป็น iPad รุ่นที่มีพอร์ตเป็น USB Type C แล้วนะครับซึ่งมีวิธีการต่อเมาส์นะแบบง่ายๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ลองทำกันถ้าคุณพร้อมกันแล้ว เตรียมอุปกรณ์ดังต่อไปนี้เลยครับ อย่างแรกที่เราจะต้องมีนั่นก็คือ นี่ครับ นี่คือเป็นหัวแปลง USB Type C นะหรือใครจะใช้เป็น USB Hub ก็ได้นะครับ ซึ่งปลายด้านหนึ่งจะเป็น USB Type C และปลายด้านหนึ่งจะเป็น USB Type A และนี่คือเมาส์ของผม และนี่เป็นกรณีที่สำหรับต่อเมาส์ที่เป็น พอร์ตแบบ USB Type A แบบนี้นะครับเมื่อเรามีอุปกรณ์ทั้งสองอย่างพร้อมแล้วนะครับ นี่ เราก็เริ่มทำการต่อได้เลยครับเริ่มจากเอา หัวอะแดปเตอร์นะครับ Type C มาต่อกับเมาส์ก่อน จากนั้น ให้เราเอาไปต่อกับ iPad ของเราครับ แบบนี้ เมื่อเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตว่ามี เคอร์เซอร์นะรูปกลมๆ โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ให้เราเข้าไปตั้งค่าใน iPad ของเราครับไปกันเลย ให้มาที่ Setting ครับ จากนั้นให้เราเลื่อนหาตัวช่วยการเข้าถึง จากนั้นมาที่การควบคุมตัวชี้ครับ เราจะเห็นเมนูเพิ่มขึ้นมา มีทั้ง ความต่างระดับสีซ่อนตัวชี้อัตโนมัติแล้วก็สีซึ่งเราสามารถเปลี่ยนสีได้ โดยการคลิกเลือกที่บริเวณตรงนี้นะครับ จะมีสีให้เราเลือกอยู่ทั้งหมด 6 สีด้วยกันสีขาวน้ำเงินแดงเขียวเหลือง ส้ม และยังสามารถที่จะ ปรับความกว้างของขอบได้ด้วยนะครับดูนะ ซึ่งจะทำให้ขอบสีที่เราเลือกมีขนาดที่ใหญ่มากขึ้น จากนั้นเรายังสามารถปรับขนาดของตัวชี้ได้ครับให้สังเกตดูที่ตัวชี้ของผมนะครับ แล้วก็ปรับใช้ตามความเหมาะสมตามที่เราถนัดได้เลย และยังสามารถ ปรับตัวชี้ได้นะครับเรื่องของความเร็วในเรื่องของการเลื่อนต่างๆสามารถปรับให้เลื่อนเร็วหรือเลื่อนช้าได้ และนอกจากนั้นยังมีวิธีการกำหนดตั้งค่าปุ่มบนเมาส์ของเราด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการตั้งค่านั้นให้เราเข้าไปตรงนี้นะครับ มีการกำหนดปุ่มในการตั้งค่า Assistive Touch ตรงนี้นะ คลิกเข้าไป เลือกเข้าไป จะเห็นอุปกรณ์ที่ต่ออยู่คือ Optical Mouse นะ ซึ่งเราเชื่อมต่อผ่านทาง USB ก็ให้เราเลือกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นจะมีการกำหนดปุ่มเพิ่มเติม ซึ่งเราสามารถที่จะกำหนดเพิ่มเติมหรือแก้ไขได้ เมาส์ของเราเนี่ยโดยหลักๆ ณ ปัจจุบันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ปุ่ม ส่วนสำหรับใครที่ใช้เมาส์ที่มีปุ่มพิเศษนะครับ ที่จะมีปุ่มที่ 4 ที่ 5 อยู่บริเวณนิ้วโป้งนะ ก็ให้เราไปปรับใช้กันเอานะ แต่สำหรับของผมมีแค่ 3 ปุ่มเท่านั้น เราจะมาลองเลือกกันดูนะครับ วิธีการกำหนดปุ่มเพิ่มเติมก็ให้เราเข้าไปที่ตรงนี้ครับ กำหนดปุ่มเพิ่มเติม iPad จะแจ้งว่าให้เรากำหนดปุ่มเอง กดปุ่มบนอุปกรณ์ตัวชี้เพื่อเลือกการทำงาน ผมจะเริ่มจากคลิกซ้ายก่อนนะครับ เลือกการทำงานของปุ่มซ้ายก่อน ปึ๊บ มันจะให้เราเลือกนะครับ ว่าเราอยากจะให้ปุ่มซ้ายของเมาส์ทำหน้าที่อะไร มีหลายอย่างเลย ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงก็มีล็อกไม่ให้หมุนล็อกหน้าจอเลื่อนเมนู หน้าจอโฮม ปุ่มหมุนกดสิริเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ซึ่งผมจะใช้คำสั่งแตะ1ครั้งนะครับ ก็คือแทนการคลิก 1 ครั้งนั่นเอง เรียบร้อย ทีนี้เราจะมากำหนดปุ่มเพิ่มเติมดูครับ กำหนดปุ่มที่2 เป็นปุ่มขวามือ ปุ่มขวามือทำอะไรดี คลิกลองคลิกขวาไหม ใช้เป็นคลิกลองคลิกขวาแล้วกันเนาะ นี่เรียบร้อย แล้วก็กำหนดปุ่มที่3 ปุ่มสุดท้ายนะครับ คือปุ่มกลาง เอาเป็นอะไรดี สลับแอปก็ได้นะครับ ล็อกไม่ให้หมุนก็ได้ หน้าจอโฮมก็ได้ เอาเป็นหน้าจอโฮมแล้วกัน เรียบร้อย เพียงเท่านี้เราก็กำหนดปุ่มได้แล้วนะครับ เราลองมาเข้าแอปพลิเคชันที่ผมใช้เป็นประจำอย่างเช่น Canva ซึ่งเราเอาไว้ออกแบบโลโก้ต่างๆนะครับ และนี่เป็นอีกช่องหนึ่งที่ผมใช้อยู่นะ ก็คือที่จะเป็นเพจที่ผมทำอยู่นะครับ ก็คือ Biker ตัวน้อย100กว่า cc เป็นเพจเกี่ยวกับการขับรถมอเตอร์ไซค์โดยคลิก 125i นะครับ ซึ่งเป็นเพจที่เกี่ยวกับการผจญภัยแล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการขับรถนะครับ ก็ใครสนใจก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับ ทางช่องทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook เนาะ เอาละนี่ อันนี้คือการคลิกซ้ายค้างไว้เพื่อเลื่อนตัวหนังสือนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะทำได้ และก็นี่คือการคลิกขวาครับ เพื่อเลือกเมนูต่างๆ กลับหน้าจอหลักครับกดปุ่มกลาง เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะกำหนดปุ่มบนเมาส์แล้วก็ใช้งานเมาส์บน iPad ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ